เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทิ้งไม้เบสบอลทิ้งไม้เบสบอลอย่าอย่า โอเคเพื่อนไปเร็วไปเร็ววิ่งตามวิ่งตาม หยุดหยุดหยุด
Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do when Sheriff John Brown come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Cops is filmed on location with the men and women of law enforcement. All suspects are innocent until proven guilty in a court of law.
Area Area ที่ห้าสิบเอ็ดได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area Area ที่ห้าสิบเอ็ดได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวย
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีชีวิตคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีน้องๆหนูๆนะครับพี่ๆที่น่ารักทุกคนกันเลยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการและก็ไม่เช่นเคยโอ้ยเย่นะครับก็อยู่ในเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับกับการเล่นเป็นตำรวจนะครับในเกม GTA V นั่นเองนะครับน่านี่เลยนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับจ่าตั้มสุดหล่อกันอีกแล้วนะฮะอีกเช่นเคยนะครับเอ่อ episode นี้นะครับเราก็อยู่กับ อี พี ที่สองร้อยหกสิบเจ็ดแล้วนั่นเองนะครับเย้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับฝากกระทืบไลค์นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับฝากด้วยนะครับทุกคนนะครับโอเคครับวันนี้เราก็อยู่กับจ่าตั้มนะครับหรือว่าจ่าทหารนั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นเอ่อทหารตำรวจกันอีกแล้วนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่พิเศษมากๆเลยนะครับเราจะพาเพื่อนไปด้วยนะครับนี่ สวัสดีครับทุกคนอ่านี่ก็คือเพื่อนพี่นั่นเองนะครับพาไปทั้งสามคนเลยนะครับในวันนี้นะครับ โอเคครับเอ่อ อี พี ที่แล้วนะครับเราก็โอ้โหฉายเดี่ยวนะครับแล้วก็ไล่ล่าผู้ต้องหานะครับขโมยรถทหารหลบหนีนะครับตั้งสองรอบนะครับกว่าจะจับได้นะครับ วันนี้พี่ก็เลยพาเพื่อนไปด้วยละกันเนาะอ่าแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเจอกับภารกิจอะไรบ้างนะครับก็ติดตามกันดูนะครับแล้วก็รถที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับอ่านี่เลยอันนี้ก็จะเป็น Ford นะครับเอ่อ เอส ยู วี นะครับแบบสี่ประตู โอเคครับด้านนอกก็เอ่อประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟฉายนะครับแปะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวส่วนภายในนะครับแปะแล้วก็ขึ้นรถไปดูกันดีกว่านะครับ นี่ภายในรถก็จับประมาณนี้เลยนะครับโอเคมีกล้องตรวจจับความเร็วนะครับมีกล่องอ่าวัดค่าต่างๆนะครับแล้วก็มีโน้ตบุ๊กมาให้ด้วยหนึ่งเครื่องนะครับแต่ว่าด้านหลังนะครับอ๋อมันจะไม่มีที่กั้นด้วยนะฮะโอ้โหถ้าเกิดว่าเวลาเราใส่คนร้ายด้านหลังนะครับก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับ โอเคเพราะว่ารถตำรวจอ่าปกติมันจะต้องมีที่กั้นด้วยนะครับกันคนร้ายเอามือมารัดคอตำรวจนั่นเองนะครับ โอเคทุกคนขึ้นรถกันดีกว่านะครับ โอเคมาเร็วมาเร็วมาเร็วขึ้นมาขึ้นมานี่ โอเค นั่งสบายไหมอ่าหนุ่มๆนะครับพลทหารนะครับนี่เฮ้ยโคตรเฟี้ยวนะครับแล้วก็ใส่แว่นแบบผมด้วยนะครับโอ้โหทุกคนเลยเนี่ยเฮ้ยใจเย็น โอเคครับแล้วก็ทำการคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับ โอเคไปแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่กันต่อดีกว่านะครับไปขับรถไปลาดตระเวนกันนะครับเออแล้วก็ part ที่แล้วนะครับเอ่อตอนที่เราจะจบคลิปนะครับ โอเค จำได้ว่าเอ่อไอคนที่มันยืนเฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับมันพูด fuck you ใส่พี่นะคุณผู้ชมนะครับ เออปากดีปากดีเดี๋ยวทำการจับเข้าเออเขาเรียกว่าอะไรนะเรือนจำทหารเลยนะครับ โอเคตอนนี้ก็ยังไม่มีภารกิจอะไรแจ้งเข้ามานะครับแล้วก็ทำการขับรถนะครับลาดตระเวนไปก่อนนะเรื่อยๆนะครับเออแล้วก็ไอ้ป้าย stop แบบนี้นะครับมันก็จะเป็นป้ายเอาไว้หยุดนะฮะถ้าเกิดว่าคันไหนนะครับขับมาแล้วไม่ยอมหยุดเออเราทำการเรียกแล้วก็เขียนใบสั่งให้เลยนะครับ โอเคหยุดแล้วก็มองซ้ายมองขวาก่อนนะครับว่ามีรถมาไหมนะครับแล้วก็ค่อยขับไปอะไรประมาณนี้นั่นเอง
We have a possible stolen vehicle. Respond code three.
โอเคครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามีภารกิจเข้ามานะครับ โอเคครับรับทราบ อ๋อตอนนี้นะครับอ๋อมีเหตุนะฮะขโมยรถอีกแล้วนะครับไปไปไปทำการรีบไปดีกว่า โอเคทุกคนเตรียมพร้อมนะ ไปเร็วไปเร็ว โอเคครับก็ดูเหมือนว่ามีคนขโมยรถทหารคุณผู้ชมชิบหายอีกแล้วเฮ้ยขโมยอีกแล้วเหรอเนี่ย โอเคครับที่กั้นโอ้ยชนแม่งเลยไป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 เขาไปนู่นแล้ว โอเคครับแจ้งศูนย์ครับตอนนี้เราพบแล้วนะครับรถทหารที่ถูกขโมยนะครับ เบียดให้เลยจอดรถจอดรถ อืมเบียดเบียด โอ้โหเสาไฟนะครับ โอเคครับจอดรถจอดรถเดี๋ยวนี้เลยนี่เบียดให้วันนี้พาเพื่อนมาด้วยนะเว้ยเฮ้ย เบียดอีกรอบ โอ้เสียหลักครับเรียบร้อย อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าออกไปรันเวย์นะเว้ยเดี๋ยวมีเครื่องบินเอ่อลงจอดนะอันตราย อืม เบียดให้ระวังคนระวังคนโอ้โหเกือบ เบียดอีกรอบ โอเคนี่แหละเอาเข้าขวาเอาเข้าขวาเออ โอเคครับรถขับไปไม่ได้แล้วโอเคทุกคนลงจากรถเร็ว โอเคถือปืนถือปืน โอเคลงมาจากรถ ลงมาจากรถช้าๆ
Be stupid, I want to kill you.
โอเค อย่าขยับอย่าขยับ
Asshole.
โอเคครับนอนลงไปนอนลงไปช้าๆนะครับ โอเคแล้วก็ใส่กุญแจมือเลย อ๋อแจ้งศูนย์ครับตอนนี้เราจับผู้ต้องหาได้เรียบร้อยแล้วนะครับโค้ดโฟ โอเคแล้วก็ทำการคุมตัวไปไว้ตรงนู้นก่อน โอเคแล้วก็ปล่อยเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ทำการแจ้งตรวจสอบบุคคลก่อนนะครับ โอเคครับแล้วก็ทำการค้นตัวกันด้วยนะครับ เอ๊ะทำไมเพื่อนไม่มายืนกับผมเลย <laughs> ทำไมไปยืนกันอยู่สามคนเนี่ยโอ้โห ไม่รักจ่าตั้มแล้วใช่ไหมวันหลังไม่พามาแล้วนะเพื่อนๆ โอเคครับในตัวก็ไม่พบอะไรที่ผิดกฎหมายนะครับ โอเคแล้วก็ทำการทดสอบอ่าแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวคุณช่วยหันมาด้วยนะครับ โอเคแล้วก็เป่าแรงเลยหนึ่งสองสามฮึบ
Appreciate it.
โอเคครับขอบคุณมากเฮ้ยรถถัง <laughs> ตกใจหมดนะครับนึกว่าจะชนเพื่อนเรานะฮะโอเคก็มีสารแอลกอฮอล์นะครับอยู่ปานปานกลางนะครับ โอเคแล้วก็ทดสอบสารเสพติดกันด้วยนะฮะ โอเคครับมีไหม
Thanks.
Attention all units. We have possible stolen firearms in a helicopter.
โอเคครับผล ก็เป็นลบหมดนะครับอ่ะแล้วก็บันทึกคดี เขาเลย
Respond code two.
โอเคผู้ชายนะครับอายุยี่สิบสามสร้างรายการจับกุมเลยนะครับอ๋อขับรถประมาทหวาดเสียวย้อนศรหลบหนีการจับกุมออกจากที่เกิดเหตุนะครับขับรถประมาทนะแล้วก็ใช้ความเร็วในการหลบหนีนะครับ โอเคแล้วก็ทำลายทรัพย์สินสาธารณะด้วยนะครับแล้วก็ส่วนตัว โอเคแล้วก็มีสารแอลกอฮอล์นะครับในร่างกายอ่าอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคนี่ไงมีความมึนเมานะครับในที่สาธารณะนะครับแล้วก็ติ๊กไปด้วยนะครับ โอเคแล้วก็การโจรกรรมนะครับนี่ขโมยรถนะครับแล้วก็งัดรถอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็ส่งค่าปรับไปเลยเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวขอกำลังเสริมนะครับให้เพื่อนรับตัวไป อ๋อแจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ขอกำลังเสริมมาที่เกิดเหตุหน่อยนะครับมารับตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับหนึ่งรายนะครับเปลี่ยน
Assistance required in North Chumash.
โอเคครับเพราะว่าเราไม่สามารถไปส่งเขาได้นะครับเพราะว่ารถเราเต็มแล้วนะครับวันนี้เราพาเพื่อนมาด้วยนะสามคนนะครับ โอเคเดี๋ยวทำการนั่งคุกเข่าไปก่อน โอเคครับแล้วก็ส่วนรถจิ๊บนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวทำการค้นรถกันด้วยนะครับค้นได้ปะวะ โอเคค้นไม่ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการยึดไปเลยนะครับเอาไปซ่อม เอ่อแจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ขอรถบรรทุกนะครับมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับมารับรถจิ๊บด้วยนะครับหนึ่งคันนะครับเปลี่ยน
Tow truck. Assistance required in North Chumash.
โอเคตอนนี้อ๋อรถเพื่อนเรามันอยู่ไหนอยู่เนี่ย อ๋อมาหรือยังอ๋อมาแล้วนะครับคุณตำรวจมาแล้วนู่นเลย โอเคครับส่วนรถลากอ่ะมาแล้วนะครับมาพร้อมกันเลยนะครับ
Attention all units. We have possible trespassing. Respond code two.
โอเคครับรถพี่ก็พังยับเยินเลยนะครับ โอเคเพื่อนขึ้นรถกันดีกว่านะครับมาเร็วมาเร็ว โอเคขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อ๋อตอนนี้นะครับในแผนที่นะครับมันขึ้นจุดสีแดงนะครับเราทำการรีบไปดีกว่านะครับ โอเคคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย โอเคไปเร็วไปเร็วไปเร็วน่าจะเป็นรถต้องสงสัยอีกแล้วนะครับ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนี่ตกตอนแรกก็นึกว่ารถเอ่อปกติทั่วไปนะครับโอ้โหนี่มันรถถังเลยนี่หว่า โอเคเราก็ทำการเรียกเลยเอาว่าเอาว่าได้ทำการเรียกรถถังว่าโอ้โหคลิปนี้ เฮ้ยรถถังจอดเดี๋ยวนี้เลยจอดเดี๋ยวนี้เลย
Skateboarder at like twenty.
เย็ดแค่รถถังเปิดไฟเลี้ยว <laughs> โคตรเฟี้ยว อันนี้ก็จะเป็นรถถังนะครับรุ่นใหม่นะฮะ
Got a tree branch down in the alleyway
โคตรแรงนะครับยิงที
Not too big, should be able to get it cleared.
เฮ้ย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 
Attention all units. We have possible trespassing.
Yeah, I can use some exercise. Uh,
Respond code two.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทิ้งไม้เบสบอลทิ้งไม้เบสบอลอย่าอย่า โอเคเพื่อนไปเร็วไปเร็ววิ่งตามวิ่งตาม หยุดหยุดหยุด เฮ้ยจะวิ่งไปไหนหยุดเดี๋ยวนี้เลย
L S P D, stand down!
เพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อย่าให้เขาหนีไปได้ หยุดเดี๋ยวนี้โอเคยิงสกัด
Backup needed in Fort Zancudo.
ไม่โดนไม่โดน โอเคเขาอ้อมไปไหนวะเนี่ยโอ้ยไปนู่นแล้วไปเร็วไปเร็วเพื่อนไปเร็ว โอเคครับทำการยิงสกัดเอาไว้ โอ้โหไม่โดนเลยตั้งหลายนัด โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้เพื่อนวิ่งตามไปก่อนนะครับ อ๋อตอนนี้นะดูเหมือนว่าคนร้ายนะครับหายไปแล้วนะครับ
Gotta reload!
โอเคอ๋อแจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์อ่าผู้ต้องสงสัยนะครับได้รับการหลบหนีไปแล้วนะครับโอ้โห หายไปต่อหน้าต่อตาเลยชิบหาย <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหคุณตำรวจขับรถแบบนี้ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวส่วนรถถังนะครับ
Dispatch to all SWAT unit.
เอ่อแล้วก็ ทำการยึดไปก่อนแล้วกันเนาะ
We have An attack on a military vehicle. ten four.
โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการเรียกรถบรรทุกนะครับไม่แน่ใจว่ารถบรรทุกนะครับมันจะเก็บไปได้หรือเปล่านะครับอ๋อแจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ขอรถบรรทุกนะครับมาเก็บรถถังไปด้วยนะครับเปลี่ยน
Flatbed. Assistance required on Fort Zancudo Approach Road.
เอ่อสวัสดี ครับคุณนายอำเภอ
Good day.
Good day อ่าโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
Appreciate it.
โอเคเรามาดูกันนะครับว่ารถบรรทุกนะครับที่เราเรียกมานะครับจะเก็บไปได้ไหมนะครับหรือว่าจะระเบิดเอ้เพื่อนถอยออกมาก่อน <laughs> อันตรายเฮ้ยเก็บได้ว่ะเฮ้ยโคตรเฟี้ยวเพื่อนดูดิเฮ้ย
Wow.
โอ้โหเก็บไปเลยครับเก็บไปเลย โอเคครับอ่าแล้วก็ทำการยึดไปไว้ที่อู่ซ่อมรถนะฮะ โอเคเพื่อนไปไปขึ้นรถกันดีกว่านะครับ โอเคมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
We have possible trespassing. Response code two.
โอเคครับตอนนี้นะดูเหมือนว่าเราพบนะครับรถต้องสงสัยนะครับมีเอ่อเสียงร้องด้วยนะครับน่าจะถูกขโมยมานะครับด้านหน้าเลย อ้าวตอนนี้ครับเราพบรถหรูนะครับรถสปอร์ตนะครับหรือว่ารถซุปเปอร์คาร์นะครับถูกขโมย
We have a one forty-eight on
อ๋อจอดด้วยครับจอด ด้วย
Great Ocean Highway.
โอเคครับดูเหมือนว่าเขาไม่ยอมจอดนะครับไปไปทำการอุ้ยไล่ล่ากัน โอเคครับเสียหลักแล้ว โอเคยังไง เฮ้ยไปต่อโอ้ยโอเคเพื่อนขึ้นรถเร็วเพื่อนโอ้ยติดอะไรอยู่เนี่ย ไปเร็วเพื่อนเดี๋ยวเขาหาย
Can you get someone from E M S? Uh, correction, I mean uh, F D.
โอเคครับอย่าบอกนะว่าหายไปแล้ว เอ้ยไม่นะ
He's on his way. E T A ten minutes. Stand by.
โอเคคาดเข็มขัดด้วย โอเคซ้ายไม่มีขวาไม่มีนะครับไปไหนแล้ววะ
Whatever.
โอ้โห ไม่ทันเลยจริงๆหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับก็ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหภารกิจก็ชิวๆกันไปนะครับ
Attention all units. We have possible stolen firearm.
โอเคครับแล้วก็ด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็นสนามฝึกนะครับเดี๋ยวเราทำการพาเพื่อนๆนะครับไปดูหน่อยดีกว่าอ่ะก็จอดรถเอาไว้ตรงนี้เลย
Response code two.
โอเคครับเพื่อนๆลงจากรถได้เลยครับอ่ามาเร็วมาเร็ว โอเคครับด้านหน้านี้ก็จะมีพลทหารนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ โอเคนี่เขาก็กำลังฝึกออกกำลังกายอยู่เลยนะครับอันนี้ก็จะมีโอ้โห ท่านนายพลสวัสดีครับท่านนายพล <laughs> โอ้โหหน้าโคตรแก่ <laughs> ไปว่าเขาอีกนะครับอ่าแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะเป็นครูฝึกนะครับอ่านี่เลย โอ้โหออกกำลังกายนะครับฟิตร่างกายมากๆเลยนะครับนี่เป็นไงเพื่อนเห็นไหมเราก็ผ่านมาแล้วเนี่ยโอ้โหการออกกำลังกายแบบนี้นะครับ สู้ๆกันนะครับน้องๆ โอเคไปแล้วก็เดี๋ยวกลับไปที่รถของเรากันดีกว่าโอเคเพื่อนไปเร็ว
We have possible stolen firearm in a helicopter. Can I get a unit started on this?
โอเคครับรับทราบแล้วก็ทำการกดรับเลย โอเคครับไปเราก็ตอนนี้นะฮะดูเหมือนว่ามีภารกิจเข้ามานะครับทำการไปค้นหานะครับเฮลิคอปเตอร์นะครับโอเคทุกคนขึ้นรถเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอเคครับขึ้นมาสิเพื่อน อ๋อแล้วทำไมเพื่อนอีกคนนึงมันไม่ยอมขึ้นมาวะเนี่ย เฮ้เพื่อน ขึ้นรถเร็วเพื่อน โอเคเดี๋ยวขอทำการเอ่อลงจากรถใหม่ก่อนโอเคทุกคนลงจากรถ โอเคแล้วก็ขึ้นรถใหม่นะครับเหมือนกับว่าเพื่อนมันน่าจะบั๊กหรือเปล่านะครับ โอเคมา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  โอเคครับดูเหมือนว่าเพื่อนน่าจะบั๊กนะคนนี้ <laughs> เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งลายนะครับไปแล้วก็รีบไปตรงนู้นกันดีกว่า โอเคทำการทิ้งเพื่อนเอาไว้ก่อนนะครับหนึ่งคน หลบไปครับหลบไปครับรถถังหลบไป โอ้โหชนป้ายเลยเรียบร้อยแหกโค้ง โอเคครับแล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้เลย โอเคครับแจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ตอนนี้เรามาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับเราพบเอ่อเฮลิคอปเตอร์ทหารแล้วนะครับเปลี่ยน โอเคครับทุกคนลงจากรถได้เลย โอเคไปแล้วก็ทำการเข้าไปคุยกับเอ่อคนขับเฮลิคอปเตอร์ก่อนเอ้คุณเอ่อลงมาจากเอ่อเฮลิคอปเตอร์ก่อนได้ไหม โอ้โห โอเคครับคุณกำลังจะไปไหนครับเนี่ยขนอะไรไปฮะ โอเคเราก็เข้าไปตรวจสอบกันนะครับว่าเขาขนอะไรไปนะครับ หรือว่าเขาขโมยอะไรหรือเปล่าเนาะ ไหนดูซิ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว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 โอ้ โอเคครับดูเหมือนว่าเราพบเป็นปืนนะครับยิงจรวดนะฮะ
Roger that.
โอเคแล้วก็แจ้งศูนย์ไปนะครับ โอเค report ว่าถูกขโมยอะไรอย่างนี้นะครับโอเคแล้วก็ยึดไปเรียบร้อยแล้ว โอเคครับเอ่อสงสัยน่าจะถูกยึดมานะครับแล้วก็เก็บไปแล้วโอเคแล้วก็คุยกับคนขับเฮลิคอปเตอร์ก่อน อ่าคุยก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับโชคดีครับ โอเคครับแล้วเราก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับมันอยู่นู่นเลยโอเคป้าเพื่อนเดี๋ยวทำการไปรับเพื่อนเรากันก่อนดีกว่าโอ้โห โอเคครับมาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอเคครับตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ก็บินขึ้นไปแล้วนะครับไปไหนแล้วก็ไม่รู้ โอเคครับเพื่อนเราก็เอ่อยืนอยู่ที่เดิมนะครับมัน bug ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการ spawn เพื่อนมาใหม่นะครับอีกหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวพี่ต้องทำการไปยกเลิกไอ้คนนั้นก่อนอ่าเดี๋ยวทำการขับรถกลับไปที่เดิมก่อนแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เออเราเรานะครับเพื่อนๆพี่ด้วยนะครับ โอเคเพื่อนลงจากรถก่อนเลย โอเคครับดูเหมือนว่าไอหัวล้นคนนี้นะครับมีปัญหาว่ะฮะ อะไรเนี่ย
Enough of this!
โอเคไปได้แล้วไปได้แล้ว
Thanks.
ไปเลยไปเลย โอเคครับพี่ก็ทำการ spawn มาอีกคนนึงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ไม่รู้ว่าจะบั๊กหรือเปล่านะครับ โอเคครับทุกคนมาขึ้นรถเร็ว อ้าวรอบนี้ไม่บั๊กครับนะฮะสงสัยไอ้คนเมื่อกี้นะครับน่าจะขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจเป็นเอ่อเอ่ออะไรวะตำรวจนะครับตำรวจทหารต่อนะครับก็เลยไปพักก่อนนะฮะ โอเคแล้วก็ขับรถลาดตระเวนกันต่อนะครับอ่าดูแลความเรียบร้อยในค่ายนะฮะชิวๆกันไปนะครับ
All units, we have possible stolen firearm. Respond code two.
โอเคครับรับทราบ โอเคครับแล้วก็กดรับเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้นะครับเอ่อดูเหมือนว่ามีภารกิจเข้ามานะครับมีรถต้องสงสัยนะครับอาจจะมาขโมยนะครับซอฟต์แวร์นะครับหรือว่าฮาร์ดแวร์นะครับในค่ายทหารไปนะครับเอาอีกแล้ว โอเคเราทำการเข้าไปตรวจสอบหน่อยดีกว่านะครับว่าเขาขโมยจริงหรือเปล่า อ๋อนี่ไงนี่ไงนะครับ โอเคไปแล้วก็ทำการเรียกจอดกัน อ่าตอนนี้ครับดูเหมือนว่าเขาหลบหนีนะครับ อ๋อแจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ขอกำลังเสริมด้วยนะครับเปลี่ยน
We've got a code ninety-nine in Fort Zancudo.
โอ้โหโอ้โหดูขับดูขับเอ้จอดรถเดี๋ยวนี้เลยจอดรถจอดรถ โอเคครับเราก็ทำการเบียดเลย อืม ไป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 เปลี่ยนให้เลยโอ้โห ไปเร็วไปเร็วคุณตำรวจเออเบียดมันเบียดมัน โอเคครับตอนนี้หนุ่มว่าเขายอมแล้วโอเคเพื่อนลงจากรถเร็ว
Fucker.
โอเคครับลงมาลงมา
Oh,
โอเคครับลุกขึ้นมาชุมขึ้นไว้ชุมขึ้นไว้
Will kill you.
โอเคครับเพื่อนดีมาก โอเคคุ้มกันตำรวจเอาไว้นะ
I got you now.
โอเคตอนนี้คุณตำรวจนะครับก็จับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคเราก็เก็บอาวุธปืนเลยนะครับแจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ตอนนี้เอาผู้ต้องหานะครับถูกจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยน โอเคแล้วก็ทำการเอ่อคุมตัวไปไว้ข้างนอกก่อน อ่านี่เลยเออเพื่อนครับ <laughs> ออกไม่ได้โอเคครับ เอาแล้วก็เดี๋ยวมาปล่อยเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคแล้วก็แจ้งตรวจสอบบุคคลก่อนนะครับ โอเคครับใบขับขี่ก็มีนะครับแล้วก็ทำการค้นตัวกันด้วยนะครับ โอเค ไหนดูซิว่าคุณขโมยนะครับฮาร์ดแวร์ไปหรือเปล่านะครับ โอเคครับอ๋อในตัวก็เราก็ไม่พบอะไรนะครับที่ผิดกฎหมายนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการทดสอบอาสารแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ โอเคครับอ่าเดี๋ยวคุณช่วยเป่าด้วยนะครับแรงๆเลยหนึ่งสองสามฮึบ
Appreciate it.
โอเคครับขอบคุณมากมีไหม โอเคครับก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทดสอบสารเสพติดกันด้วยเดี๋ยวให้ทำการเอ่อให้เพื่อนนะครับมาทดสอบดีกว่า โอเคเพื่อนจัดการหน่อยใครก็ได้อ่าโอเคครับไปจัดการเลย โอเคครับแล้วก็ส่วนรถของเขานะครับแล้วก็ทำการแจ้งตรวจสอบอ่าพาหนะก่อนนะฮะ
Thank you.
โอเคครับอ่าสารเสพติดก็ ไม่มี
Target vehicle license plate six zero Union Zebra Queen five zero zero. Target is ten four.
โอเคครับเอ่อตัวรถก็เรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ทำการค้นรถกันด้วยนะครับ อ้าวนี่ไงนะครับโอเคครับก็เป็นเหตุการณ์เอ่อที่ขโมยนะครับฮาร์ดแวร์นะครับแล้วก็มีอาวุธปืนด้วยนะโอ้โห โอเคแล้วก็ทำการยึดไปเลย อ๋อแจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ขอรถบรรทุกนะครับมาที่เกิดเหตุหน่อยนะครับมารับรถยนต์ด้วยนะครับหนึ่งคันนะครับเปลี่ยน
Roger that. Flatbed. Assistance required in North Chumash.
โอเคครับแล้วก็ส่วนผู้ต้องหานะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการเอ่อบันทึกคดีเขาก่อน โอเคครับอายุยี่สิบสองนะครับแล้วก็ทำการสร้างรายการจับกุมเลยเอ่อใบขับขี่มีนะครับเอ่อขับรถประมาทหวาดเสียวย้อนศรหลบหนีการจับกุมนะครับนี่ใส่เข้าไปเลย โอเคแล้วก็ไม่มีสารแอลกอฮอล์ไม่มีสารเสพติดนะ แล้วก็มีการเอ่อโจรกรรมนะครับขโมยของนะอ่ะแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็มีขโมยเอ่ออาวุธปืนไปด้วยนะครับ นี่โอเคแล้วก็ส่งค่าปรับไปเลยอ่ะเรียบร้อย โอเคแล้วก็เดี๋ยวขอกำลังเสริมนะให้เพื่อนรับตัวไปนะครับอ๋อแจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ขอกำลังเสริมนะครับมาที่เกิดเหตุหน่อยนะครับมารับตัวผู้ต้องหาไปด้วยนะครับหนึ่งราย
ปัง
Assistance required in North Chumash.
โอเคครับอ่าทำการนั่งคุกเข่าไปก่อนนะโอเคครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเอ่อช่างนะครับก็ทำการเก็บรถอ่าผู้ต้องหาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฝากด้วยนะครับ โอเคแล้วก็รถของคุณตำรวจอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่นู่นเลยนะครับไม่มาสักที โอเคว่าไงเพื่อนโอ้โหยืนแอคเลยนะเนี่ยกอดอกโอ้โหโคตรหล่อ โอเคครับทางนี้เลยครับคุณนายอำเภอมาเร็วครับมาเร็วผู้ต้องหาอยู่ตรงนี้ครับ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวทำการรอเอ่อให้เขาไปก่อนนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูเลยดีกว่านะครับว่าศาลตัดสินว่ายังไงบ้างนะครับนี่ โอเคแล้วก็เปิดเผยผลลัพธ์เลยนะครับเอ่อคนที่จับเอ่อตอนล่าสุดนะครับที่เราเปิดคลิปมาเราทำการจับไปได้นะครับนี่ โอเคก็โดนโอ้ยติดคุกสิบสี่ปีหกเดือนนะครับเอ่อแล้วก็มีอีกเจ็ดเดือนสิบห้าวันเลยนะครับแล้วก็โดนค่าปรับ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับแล้วก็ส่วนล่าสุดไอ้คนเมื่อกี้นะครับอ่าเมื่อกี้เลย โอเคคนนี้นะครับเอ่อก็โดนติดคุกนะครับโอ้โห ห่างกันแค่ปีเดียวนะครับสิบเก้าปีหกเดือนนะครับแล้วก็มีอีกแปดเดือนสิบห้าวันนะครับโดนค่าปรับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะครับโอ้โห ติดคุกเกือบยี่สิบปีเอาดิเฮ้ย ยาวๆครับโอ้โหอยู่ในคุกจนแก่ตาย <laughs> เออนะครับ โอเคตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วโอเคครับเพื่อนไปขึ้นรถกันดีกว่านะครับมาเร็วมาเร็ว โอเคขึ้นมาเลย โอเคครับไปแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะครับ ขับรถลาดตระเวนกันต่อนะฮะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการไป เลิกงานนะครับกลับบ้านกันดีกว่านะครับแล้วก็ทำการเปิดสเลนไปเลยดีกว่านะครับไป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  ไปครับ let's go let's go ไปเร็วไปเร็วซิ่งกันไปเลย หลบไปครับหลบไปครับหลบไปครับ โอเคตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่เดิมแล้วนะครับนี่ โอเคแล้วก็เดี๋ยวจอดรถเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะอ่ะ โอเคครับทุกคนลงจากรถได้เลย เย็ดเครถถังมาว่ะโอเคครับเป็นไงบ้างครับวันนี้โอ้โหวันนี้ผมก็พาพวกคุณไปด้วยนะครับโอเคครับแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าเกิดว่าหน้าตานะครับเพื่อนๆนะครับที่เราพามานะครับมันเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับเกมมันเด้งนะครับมันหลุดนะฮะพี่ก็เลยทำการเสกตัวละครเพื่อนใหม่นะครับอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคครับเพื่อนโชคดีนะครับเดี๋ยวผมทำการไปเลิกงานก่อนนะโอ้โหแล้วก็เจอหลายภารกิจเลยนะครับโอ้โหเหตุไล่ล่าทั้งนั้น โอ้ยรถถังขโมยกลับบ้านได้ไหมเนี่ย โอเคไปแล้วก็ไปเลิกงานกลับบ้านกันดีกว่า โอเคครับก็ไปประครับสำหรับการเล่นเป็นเอ่อทหารตำรวจนั่นเองนะครับก็ดูแลเอ่อคนนะครับในค่ายนั่นเองนะครับก็ตรวจตาประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคครับส่วนคลิปหน้านะครับไม่รู้ว่าจะเล่นเป็นเอ่อทหารตำรวจอีกนะครับหรือว่าจะเล่นเป็นตำรวจนะครับปกติหรือว่าจะเล่นเป็นนายอำเภอหรือว่าหน่วยสวัสดิ์นะครับก็ติดตามกันดูเลยนะครับ อี พี หน้าเลยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองนะครับบ๊ายบายกัน จุ๊บจุ๊บ
Area Area ที่ห้าสิบเอ็ดได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area Area ที่ห้าสิบเอ็ดได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวยเกินไปยังไงทำ